กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Fantasy Mythology เกมมือถือแนวแฟนตาซีจัดทีมต่อสู้ มีตัวละครจากไซอิ๋วและเทพนิยายต่างๆ จากทางค่าย X7GAME ตัวเกมแจกโค้ดเพียบเลยนะครับผมแล้วก็แจกแพ็คเติมเงินฟรี และมีคูปองส่วนลดเติมเงิน 99% โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดาวน์โหลดตัวเกมพร้อมกันเลยนะครับใครจะดาวน์โหลดตัวเกมผ่าน X7GAME หรือว่าจะดาวน์โหลดเกมผ่านลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ให้ก็ได้ครับผมเข้ามาที่แอป X7GAME แล้วนะครับ ให้เราพิมพ์ชื่อเกมได้เลยครับผม Fantasy Mythology กดค้นหาครับอันล่างสุดนะครับผมไม่ใช่อันบนเนาะจะเป็นอันล่างนะครับที่เขียนคำว่าฟรีนะครับข้างหลังเนาะ นะครับผมก็จะมีรหัส gift code 13 โค้ดเลยนะครับผมแล้วก็คูปองส่วนลด 99%เนาะ นะครับผมก็จะมีกลุ่ม Discord นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดาวน์โหลดตัวเกมเลยนะครับผมพอเราดาวน์โหลดตัวเกมเสร็จแล้วทำการติดตั้งตัวเกมเรียบร้อยแล้วก็กดเข้าเกมได้เลยครับผม
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID
หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด โอเคครับผมก็เข้ามาอยู่ภายในตัวเกมแล้วนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆ ภายในตัวเกมกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูระบบต่อสู้กันเลยนะครับผม มาที่รูปดาบตรงนี้ครับ ขวามือเลยครับผม เกมนี้นะครับผมเราจะเล่นผ่าน chapter ต่างๆนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ chapter 5-4นะครับผม ให้เรากด ปุ่มตรงนี้เลยครับผม เกมนี้เราสามารถจัดทีมต่อสู้ได้สูงสุด 6 ตัวละครนะครับตัวละครก็ จะเป็นตัวละครจากไซอิ๋วนะครับ แล้วก็จากเทพนิยายต่างๆนะครับผม ตัวละครเกมนี้ก็จะมีทั้งหมด 4 ฝ่ายนะครับผมมีฝ่ายสีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน สีม่วงนะครับผม สายของตัวละครก็จะมีสายแท้ง สายโจมตี สายเวท สาย support นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับนี่ผมก็จัดทีมเรียบร้อยแล้วนะครับผม เกมนี้ครับผมจะมีค่าโบนัส status ด้วยนะครับ ถ้าเราจัดทีมฝ่ายเดียวกันนะครับผมลงนะ มันจะบวกนะครับผมค่า status ให้กับทีมของเรานะครับให้เราดูได้ตามนี้เลยเนาะ โอเคครับผมจัดทีมเสร็จก็ กดท้าทายหรือว่าต่อสู้ได้เลยครับผม เกมนี้ก็มีระบบเร่งความเร็วนะครับผมสูงสุดอยู่ที่คูณ5เนาะก็จะปลดล็อกตามด่านต่างๆนะครับผมตอนนี้ผมก็ใช้คูณ2ไปก่อนเนาะระบบมันจะ ตี auto ให้เราเลยนะครับ เรียบร้อยครับผม นี่แล้วก็จะได้รับพวกทรัพยากรนะครับเอาไว้อัปเกรดตัวละครของเราเนาะพอเราเล่นจบด่านมาแล้วนะครับผมอย่าลืมกดเข้ามารับรางวัลไอดอลตรงนี้ด้วยนะครับ มันจะนับชั่วโมงนะครับผมตรงนี้เนาะผมไม่แน่ใจว่ามันสูงสุดอยู่ที่10ชั่วโมงหรือว่า12ชั่วโมงนะครับผมกดรับไปเลย ในส่วนนี้มันจะช่วยให้เราอัพเลเวลไวขึ้นแล้วก็ได้พวกทรัพยากรนำมาอัปเกรดตัวละครนะครับ รางวัลไอดอลตรงนี้เนาะเราสามารถกดเข้ามารับที่รูปนาฬิกาทรายตรงนี้ก็ได้ครับผม ในส่วนนี้จะรับได้3ครั้งต่อวันนะครับอาจจะใช้เพชรในการรับด้วยนะครับผมอย่าลืมกดเข้ามารับกันด้วยล่ะ นะถ้าใครต้องการที่จะอัพเลเวลไวๆนะครับผม แล้วก็จะมี ระบบภารกิจครับผมตรงนี้เนาะภารกิจรายวันรายสัปดาห์นะครับผม แล้วก็ความสำเร็จนะ อย่าลืมกดเข้ามารับกันด้วยนะครับผมตรงนี้เนาะ รายวันก็แนะนำให้ไล่ทำนะครับทุกวันเลยเนาะ ใน1วันแล้วก็ให้ทำ quest รายวันตรงนี้ให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับผม ภารกิจ7วันนะครับมันจะแจกกล่องตัวละครนะครับผม ตอนนี้ผมก็ ทำคะแนนอยู่ที่25แล้วเนาะมันต้องการ170นะครับผมจะได้ตัวละครตัวนี้เนาะ ผมได้1กล่องแล้วนะครับผม แนะนำให้เข้ามาทำ quest ตรงนี้ด้วยนะครับ จะได้รับตัวละครเนาะมีหงอคงแล้วก็ มีใครนะอาณาจาหรือเปล่าเนาะอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับผมแล้วก็อันสุดท้ายน่าจะเทพยอนหรือเปล่านะ เหมือนเทพยอนเลยนะครับระบบหาทรัพยากรนะครับมันก็จะมีหลายโหมดเนาะอันนี้ผมก็ปลดล็อกแค่1โหมดนะครับผม ให้เราเล่นไปเรื่อยๆเนาะมันก็จะปลดล็อกตามเลเวลของเราแล้วก็ตามเวลากิจกรรมนะครับ เดี๋ยวเรามาหาทรัพยากรกันเลยครับผมในส่วนนี้นะครับมันจะหาทรัพยากรได้ดีเลยนะครับผมในโหมดนี้เนาะ ให้เราท้าทายได้เลยนะครับก็ดูค่าพลังด้วยนะถ้าค่าพลังน้อยกว่าก็ไม่แนะนำนะครับถ้าใครพลังเยอะกว่าก็แนะนำให้ท้าทายไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่า ค่าพลังของเราจะสู้ไม่ไหวเนาะ ในส่วนนี้มันจะได้พวกทรัพยากรเอามาอัปเกรดตัวละครเราได้ดีเลยนะครับ นี่ครับผมได้พวกลูกแก้วเนาะไว้เลื่อนขั้นตัวละครนะครับถ้าใครหาทรัพยากรก็เข้ามาท้าทายตรงนี้ได้นะครับ ก็จะมีของรางวัลให้รับด้วยเนาะระบบตัวละครนะครับ ตัวละครเกมนี้ก็จะมีทั้งหมด4ฝ่ายเนาะฝ่ายสีแดงสีเขียวสีน้ำเงินสีม่วงนะครับ สายของตัวละครก็จะมีสายโจมตีกายภาพสายเวทสายแท้งสาย support แค่นี้นะครับเราสามารถอัปเกรดตัวละครได้นะครับผมเกมนี้นะครับผมมันดีอย่างหนึ่งเนาะถ้าเรากดอัปเกรดตัวละครนะครับผมมันจะอัพเลเวลตัวละครทั้งหมดภายในทีมของเราเลยนะสมมติว่าเรามีตัวละคร50ตัวมันก็จะอัพเลเวลเท่ากันหมดเลยนะครับ ส่วนระบบนี้ดีมากครับผม เราไม่ต้องจำเป็นต้องไปหาพวกทรัพยากรเยอะๆนะมาอัปเกรดนะครับผมเราอัปเกรดตัวเดียวก็มันจะอัพเลเวลให้ทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนตัวละครนะผมเราสามารถใส่อุปกรณ์ให้ได้นะครับ แล้วก็พวก skill เนาะ สามารถเลื่อนขั้นหรือว่าอัพดาวตัวละครได้นะครับ ทำได้หมดเลยเนาะ นี่ครับผมตัวละครเนาะ นี่ครับผมใส่อุปกรณ์นะครับให้กับตัวละครเนาะ
高大威猛。
นี่เห็นไหมครับหงอคงผมได้มาครับผมโคตรเท่เลยนะตัวแบกของผมนะตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แบกทีมได้ดีก็ ตัวนี้แจกฟรีนะครับผม ผู้เล่นใหม่เริ่มต้นได้เลยนะครับตัวนี้ นาจาปะน่าจะนาจานะผมว่าระบบกาชาปองเกมนี้ก็มีทั้งหมด4ตู้นะครับผม ตู้แรกก็จะเป็นตู้หาตัวละครนะครับตอนเริ่มต้นเลยเนาะตู้ที่2จะเป็นตู้ ได้รับจากการเชิญเพื่อนนะครับผมตู้ที่3ตู้ที่4ก็จะปลดล็อกตามด่านต่างๆนะครับ ในส่วนตู้นี้นะครับผมถ้าเราสุ่มครบ200 ครั้งนะครับผมเราจะ ได้นะครับมันจะปลดล็อกนะครับ ปลดล็อกให้เราเลือกตัวละครที่เราต้องการที่จะให้มันสุ่มออกนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาสุ่มตัวละครพร้อมกันเลยเนาะตอนนี้ผมก็มีอยู่10ตัวนะครับผมในการสุ่มตัวละครนะครับมาสุ่มพร้อมกันครับผม โอ้ได้สีม่วงครับผมได้ตัวซ้ำอีกแล้ว จะได้เป็นเศษนะถ้าเราได้ตัวซ้ำนะครับ ถ้าเราใช้เพชรเปิดก็ประมาณ 2,700 เพชรนะครับผม ลองเปิดดูแล้วกันนะครับ โอ้ได้ริโป้ด้วย การ์ดม่วงมาครับผมโอ้โหแม่นางจิ้งจอก การ์ดฟ้าโอ้โห การ์ดม่วงไหมการ์ดม่วง2ใบครับผมโอ้โหนาจาเอา นาจา ประมาณนี้ครับผม rate ในการออกตัวละครก็ไม่ได้แย่นะครับสุ่มไปเรื่อยๆก็ได้อยู่นะตัวละครการ์ดสีม่วงนะครับผมตัวเกมมันก็แจกเรื่อยๆนะครับ gift code ครับผมเกมนี้นะครับแจก gift code เยอะมากนะครับผม สำหรับวิธีเติมโค้ดก็เข้าไปที่รูปโปรไฟล์ครับ มาที่ตรงนี้ครับผม นี่ที่เป็นการ์ดแบบนี้เนาะ ก็จะขึ้นช่องให้เรากรอกโค้ดนะครับผมโค้ดเราหาได้จากไหนใช่ไหมครับผมตรงนี้เลยครับผมนี่เลยเห็นไหมโลโก้ X7 Game กดติ๊กเข้าไป มาที่กล่องของขวัญตรงนี้นะครับผมแล้วก็มาที่รหัสของขวัญนะครับที่ส่วนนี้ก็จะเป็น gift code ที่ทาง X7 Game แจกนะครับให้เรากดรับได้เลยครับผม กดรับแล้วก็กดคัดลอกครับแล้วก็มากรอกตรงช่องนี้นะครับผม กดวางแล้วก็กด กรอกโค้ด นี่เลยครับผมเห็นไหม แจกพวกลูกแก้วอัปเกรดตัวละครนะครับผมแนะนำให้ทุกคนกรอกโค้ด ในนี้ให้หมดเลยนะครับผม กดรับแล้วก็มากรอกให้หมดเลยนะครับเติมเงินเกมนี้นะครับผมเราไม่ต้องเติมเงินนะครับกดรับแบบฟรีๆได้เลยนะครับ วิธีการรับก็ให้เราหาแพ็คที่เราต้องการที่จะกดรับได้เลยนะครับอย่างเช่นของผมจะกดรับ 2,000 หยวนนะครับกดที่เข้าไปเลย นะครับผมทุกคนเห็นไหมครับมันก็จะขึ้นเป็นคูปองเห็นไหม 2,000 หยวนนะครับผมไม่ต้องเติมเงินนะครับ ชำระ0 บาทนะครับผมกดชำระเงินได้เลย เห็นไหมครับผมได้แบบฟรีๆเลยนะครับผม ไม่ต้องเติมเงินนะครับเกมนี้ฟรีทุกแพ็คเติมเงินนะครับกดรับได้เลยนะครับ ต่อไปผมจะแนะนำฟังก์ชันที่มากับแอป X7 Game นะครับก็จะเป็นฟังก์ชันที่มากับ X7 Game แล้วก็ฟังก์ชันแปลภาษานะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันที่มากับแอป X7 Game กันเลยครับผม ตรงโลโก้ตรงนี้เนาะ มาที่เครื่องมือตรงนี้ครับผมก็จะมีฟังก์ชันแปลภาษาเพิ่มความเร็ว เครื่องมือคลิกอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ฟังก์ชันแปลภาษานะครับผมเราสามารถกดแปลภาษาได้เลยนะครับอันนี้ผมตั้งค่าให้มันแปลเป็นภาษาไทยนะครับเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับผมมาที่โลโก้ X7 Game ตรงนี้ครับผม ที่ฟังก์ชันแปลภาษาครับ เราสามารถเลือกได้เลยครับผมเห็นไหมครับผมแปลเป็นตรงนี้เนาะ ก็จะมีภาษาไทยเวียดนามอังกฤษ ภาษาโปรตุเกสเกาหลีญี่ปุ่นนะครับผมมีหลายภาษานะครับ เราสามารถเลือกให้มันแปลได้เลยนะครับผม ฟังก์ชันพวกนี้นะครับ มันจะช่วยให้เราเล่นเกมง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะครับไม่ต้องกังวลนะครับผมว่าตัวเกมเป็นภาษาจีนนะครับ จะอ่านไม่ออกเนาะมีฟังก์ชันแปลภาษานะครับ ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับ ระบบหลักๆ ภายในตัวเกมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมขอเล่นเกมอย่างสนุกครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ